ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้กาสี่มาหาปลาเด้อครับเด้อ เบิ่งดูที่ว่าผลงานมันจะเป็นยังไงอยู่สาพญายองครับนี่ครับตำบลบึงกระจับอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ไปเบิ่งน้ำกัน เหตุการณ์มันจะเป็นจังไดนี่ครับด่าง <laughs> เอ้แจ๋วแจ๋ว แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ลูกน้องต้อนรับดีใจหลายไปป๋า อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด
รอดรอดรอด
<laughs> ดีใจเตะดีใจ ครับสาปลาด้วยครับพี่น้อง
หนี บักหนี
ปุ่นโอ้โหเบิ่งด้วยครับ
เป็นหยังวะ
มาอยู่สาป่ายองพี่น้อง น้ำยังไหลอยู่ เนี่ยได้ด่างไม้มา เสียบุญกำลัง สิมาตามหลังอยู่
เกี่ยบุญกำลังแก้ผ้าอยู่
อืมกำลังสิแก่ผลมาแล้ว มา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  หากระติกกระเติกเตรียมพร้อมไหนกระติกนี่ว่ากระติกอะ
กระติกนี่กระติกอะ
เยอะแยะอันบ่
เยอะแยะ
หมานหมานหมานมือนี่หมานหมาน
เออ
โอ้ดีใจครับ
เออ
ดีใจครับดีใจครับ
มาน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 
หมานหมานพนาวา
เออ เออนี่
เออ เออ
ดีดี
เอาเขามันกินนี่ย
กินแล้ว
เดี๋ยว ไปทุก
กินแต่เช้าแล้วกินแต่เช้าแล้ว
โอ้
เอา
ทักทายด้วยเนี่ย
เออทักทาย
ทักทายเนี่ย
เข้าให้กินออกจนแล้ว
ดีใจดีใจ
โอ
นั่นมันเนี่ยเนี่ยนี่นัก้ต้ม
นี่มันทักทายแขกด้วยนี่
ต้มไก่ต้มปลาพวกนี้ให้มันกินน่ะ
ป๊าด
อืม
บ่คืออย่างน้าข่อย
บ่
น้าข่อยไม่ได้กินเขา
ครับ อีกจักหน่อยสิลงนะครับตอนนี้กำลังเตรียมตัวอยู่
เอ
จะได้ดูว่าผลงานจะได้ปลาบันไหน
อทักทายทักทายอ่าให้อันหมานเด้อ
ครับครับครับ
เบิดไป ยังอยู่หนึ่ง
แต่งเอาเด้อเฮ็ดเอาเด้อ
เดี๋ยวแจ้งเอาไล่เหตุจนใดล่ะ
ผู้ถนัด
บ่ใจจริงข่อยอยากไล่เบิ่งก่อนล่ะเวลา
ได้ได้ไล่งวดกับว่ายากเลยล่ะ
ก็บ่ยาก นี่ ถ้าไล่ออกนี่จะวางกินไล่ออกมึงดู
ไล่ทีละผา
พอมันยุงสิถึงเปลี่ยนได้อยู่ไล่ได้
นี่
อ่า โอเคเห็นปะ
โอเคมัดไว้
โอ้
หมานหมานหมานมือนี่
ถ้าว่า แหกพื้นที่ได้แล้วก็คือยังแก้ม แหกพื้นที่บ่ได้
จำ
คือจัง
ก็คือบ่แก้ม
<laughs>
เอาพื้นที่มันเบิ่งแล้วโอ้ยสามชั้นเนาะ ทำทะเล
ไม่เนี่ยคนลงคักสิป๋ายอง
ว้ายถึงต่อถึงยังล่ะ
ไป ไม่
เอาตัวเอาได้ละ
ไม่สมัย
เอาเจ้าที่
สมัยนั้นต้นพระเกษตรหลายๆเอารถไถดึงแล้วก็ทิ่มลงทิ่มลงเลย
ขึ้นมือก็รวดเอาปลาที่เหลือหลายดิ
คันสั่น
เอาจับไว้ เดี๋ยวไปลงน้ำแล้วว่าท่าน
ครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วเออเนี่ยนำจากนี่เลย
เนี่ยมันแล่นมาจากนี่ละมือดัน
เอออยู่นี่แหละมันหลายคักอ่ะ เอาละเด้อครับเด้อกำลังสิสตาร์ทแล้ว พี่น้องไปเบิ่งน้ำกันว่าสิหมานบ่ เออนั่นละ
อย่าเพิ่มอย่าเพิ่มอย่าเพิ่มลงมือทายทำเบิ่งก่อน
เขามันจะเป็นอย่างตายทำ
มันอยากอาย
อายหยัง นี่ครับมาหาป่ามือนี่ กำลังสิกลางด่าง
พอไม่มันอยู่สุดนั่นเพื่อนนั่นพอมุดเบิ่งแล้ว
งานไป บรรณาก็ไล่ไปหันไปหันไปหัน
แซก
นะ
เออเออเจ้าเจ้าสกันเด้อ ว่า
ว้าย
มันสิหูจักว่าซิกแซกไปหันไปนี่นะมันสิบ่ เนี่ยเพราะว่าเห็นปลามันเล่นรอไปนี่แล้วก็จะไปพุ่น
ขอนี้ขอต่อเพีย
แล้ว
ขอต่อพี่มันขอที่มีน้ำหนัก
เออมันอันนั้นมัน ง่ายง่ายง่ายอยู่เนาะ
เออแมนอยู่
ไปเลยเบิกนะ แก้วแก้ว
เดี๋ยวแบบไหนบู
เกี่ยวแบบไหน ตายยอมจะชื่อเกี่ยวแบบไหน จะขาดเจ้าของบอกเองว่าเกี่ยวไหนบุ
เดี๋ยวก็ได้เฮครับ
ใจเย็นนะ
เดี๋ยวก็ได้เฮ
เดี๋ยวได้เฮกัน
ไปย่างไป
เดี๋ยวเดี๋ยวไล่ออกก่อนไหม
บ่ต้องไล่ไปเลยอย่างมันบ่นี่ยุงหลอกไปรถ
ไปทางไหน
พูดน่ะ
แม่นบ่โน
อ๋อ
เออเอา เสีย ปาดหิงตรงเลยเสีย
ตรงไปขอหันไปขอหันแล้วก็เลี้ยวไปจะไม่ออกคนด้วย
เจ้าคิดว่าดังเนี่ยสิบ่อยู่เนี่ยเพิ่งนี่ยังบ่ได้
มันบ่ยุ่งดอก
บ่ทันได้ยุ่ง
มันดึงยังบ่ได้อยู่นั่นนั่นน่ะ โอ้ยตัวจะกัดเด่นน่ะ
เนี่ยตัวจังได้ดังไหม
ดังไม่ธรรมดามันต้องไล่ตีนก่อน
บ่ยมันได้ไหลอ่ะ
มันไปได้บ่ว่าท่านนี่ข่อยไปได้บ่ว่าท่านนี่
บ่ได้ก็กลับขึ้นมาก่อนหรอ ครับกำลังกู้แล้วบางนะ เอาขึ้นมาเลยบุญเออพายไปน้ำก็ได้
บ่ว่าต้องพายดอกเพราะว่าบ่ถึงอีดอก
บ่ถือก็เจ็บขึ้น
เร็วเบิ่งแล้ว
เอา
ว่าบ่ถึงอีดอก
เราใช้ทอได้แหละครับ
ตอนมันตื่นแล้ว
เด้อพี่น้องเอ้ย กำลังซื้อกูด่างได้สามตัวบักใหญ่เลย
อืม
มาเด้อครับเด้อ
แล้วต้นยาวต้นนี้นั่นแซ่บ
โอ้ หาปลากระหมานอยู่ดอกได้อยู่ดอกประมาณจักสองโล ครับตัวหนึ่งก็ได้ พี่น้องป้องปลาย เอฟ ซี ก็ เบิ่งต่อไป นะครับนี่
ผลงานออกแล้ว
งานออกแล้วหาปลา กู้แล้วครับกู้แล้วจะกลับแล้วได้เวลาแล้วไปสาไม่ต่อไปสานี่ได้ซ้ำนี่ก็โอเคแล้ว ครับต่อ กำลังกู้ครับกำลังกู้ ให้ได้อีกจักตัวเด้อ มันมาอีกจักตัวเด้อ
มันจะโตแดกกับใครอยู่เด้อ
อืม ให้มันได้พอได้ เด้อโอเคโอเค ครับเริ่มเลยเด้อครับเด้อต้มยำ ปลาตะเพียนใหญ่ครับเคลื่อนแล้ว อันนี้สีลาบครับยังบ่ทันได้ปรุงอยู่นี่ กำลังเครื่อง เพิ่นกำลังสีตำแตงนะครับเนาะ เบิ่งนี่ครับปลาตัวใหญ่แล้วแล้วมันจะเป็นจังซี่นี่โอ้ยสดน้ำพี่น้องเอ้ยบ่แซ่บกับป่วยเลยเด้อบังนี่
เบิ่งเก็ดมันโหลดไปดิ
เบิ่งเนี่ยปลาตะเพียนตัวใหญ่ไปหา ครับ เดี๋ยวปรุงขึ้นนี่มันบ่ยากเด้อครับมันบ่ได้ถอนขนคือไก่เนาะ ง่ายๆนะคันคันถอนขนไก่นี่โอ้ยากหลายผมก็ได้ มาครับมา ลาบ ปลาตะเพียน แล้วก็ต้มยำปลาตะเพียนนี่ใส่หมากเล่นไปแล้ว มาเด้อครับเด้อพี่น้อง มาเด้อครับเด้อ
เอาคนนี้ตามมันก็ธรรมดา
หารกันแล้วแล้วมื้อนี้
ใครอ่ะ
คิด
อันนี้ลาบปลาตะเพียนต้มขม ผักติ้ว แซ่บบ่เพิ่นยัง
โอ้ยครับ
แซ่บบ่เสียบุญ
จะเป็นยังไง
ใครใครถ้าว่าแซ่บใคร
บ่ไข่เนาะ
อืม
มาเด้อครับเด้อ
ผู้ใดไม่เสียบกับป่วยละ
ว่าจะเฮียนนั่งว่า
มากินอาหารพื้นบ้านอีสานบ้านเฮา
นั่นอืม
อันนั้นมันผักติ้วบ่
เออ เกี่ยวกับลาบ
กินกับลาบอืมแซ่บ โอ้พี่น้องเอ้ย
แบบเป็นน้อยดิ
แซ่บๆเหมือนกัน
อืม
อยู่ท้องไห้ท้องหน้าเลยครับ สาน้ำ
ใช่
ตักเอา
ยัง
นี่ยังซ้อน
ยัง
ซ้อนซ้อนเอาจะไปคุย
อืม
เป็นรถ
นะครับ ลาบปลา
อืม
บ่เคยเบิดจักเจียจริง จะลืมเอาไปให้ยายเด้อจอยเอ้ยลาบปลา
อืม
หืมจุ่มบ่เบิดดอก หลาย ไข่ดิปลา เอาลองดูลองดู อืม
เป็นไงอืม
ครับบ่แต่ก็ป่วยล่ะหาเองกันมันเนี่ย
อืม
คักแท้คักแท้
นะครับ แซ่บครับ เดี๋ยวคุยลาบหน่อยก่อน ครับลาบ อืมแซ่บครับ แซ่บอยู่ครับ
บ่บ่บ่พี่น้องทางเมียก็บ่เอิ้นละ
อืม <laughs> ยังไงอีก โอ้ บริการดีดีครับแล้วแล้วกาชิป ไปกลางดางนะครับเด้อ ก็เรียบร้อยกินเรียบร้อยแล้วขอบคุณพ่อใหญ่ย่องแล้วก็เสียบุญตำแน่ นะครับเนาะ ที่ไปหาปลามื้อนี้ ได้มาต้มมาลาบสู้กันกินเนาะครับเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้กับพี่กับน้องเด้อครับเด้อ แซ่บๆจังที่เห็นผ่านมาล่ะครับเนาะ เพื่อเป็นที่ระลึก เนาะครับเนาะพี่น้องทุกผู้ทุกคนเห็นแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกดติดตามกันแน่นะครับก็สิเฮ็ดคลิปดีๆหาปูหาปลากินข้าวกินน้ำ ไม่เบิ่งอีกเนาะครับเนาะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนก็คงสิเห็นคลิปของทีมงานป๋าจร เราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้เด้อครับเด้อเพื่อมีคลิปดีๆก็สิมาลงอีกนะครับเนาะก็ขอให้พี่น้อง ทุกผู้ทุกคนจงมีแต่ความสุขนะครับเนาะ ได้ถ่ายคลิป วิถีชีวิตหาปลาและก็ลาบปลาต้มปลาสู้กันกินก็จบไปเพียงแค่นี้เด้อครับเด้อคอยพี่น้องชาว ยูทูบ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อกราบคำว่าสวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ